สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะมีคำถามจากทางบ้านค่ะว่าผ่าไฟแดงไม่ท้องจริงหรือผ่าไฟแดงทำให้ประจำเดือนหมดไวจริงหรือและผ่าไฟแดงทำให้ถึงจุดสุดยอดจริงหรือนะคะคำตอบเหล่านี้หมอดาวมีคำตอบปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาวค่ะ ค่ะก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะว่าเรื่องราวของการมีพฤติกรรมผ่าไฟแดงซึ่งไม่ใช่ขับรถผ่าไฟแดงนะคะน้องๆแต่เนี่ยค่ะที่หมอดาวเนี่ยใส่ชุดแดงเนี่ยหมายถึงประจำเดือนค่ะคือเราดันมีเพศสัมพันธ์กันในวันที่มีประจำเดือนนั้นมันโอเคไหมคำตอบคือมันไม่โอเคเท่าไหร่นะไม่โอเคยังไงหรือก็คือว่ามันเกิดความเสี่ยงได้หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะเพราะว่าเวลาที่คุณผู้หญิงนั้นมีประจำเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เยื่อบุโพรงมดลูกมีการหลุดลอกออกมาค่ะหลุดลอกออกมาทำให้เกิดเหมือนแผลชั่วคราวซึ่งตรงจุดนี้นะคะมันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดนะคะการติดเชื้อได้ง่ายยิ่งถ้าเราไปสอดใส่นะคะไปสัมผัสถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรนะแต่จริงๆแล้วค่ะการที่อวัยวะเพศของคุณผู้ชายเข้าสู่ช่องคลอดและมีการเสียดทานสอดใส่กันเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนอกจากนี้แล้วนะคะที่มีหลายคนเข้าใจว่าจะไม่ท้องเนี่ยใช้คำว่าโอกาสค่ะมันก็ยังมีนะคะเพราะว่านะคะบางท่านเนี่ยประจำเดือนยังไม่ทันหมดดีแต่บังเอิญจังหวะนั้นก็มีนะคะมีเคสที่ไข่ดันหลุดออกมาพอดีแล้วเสร็จแล้วคุณผู้ชายก็มีสเปิร์มนะคะอสุจิไปผสมพอดีก็มีโอกาสท้องได้แต่อาจจะน้อยหน่อยเนาะคราวนี้ค่ะก็มีคำถามอีกนิดค่ะว่าแล้วในขณะที่มีประจำเดือนนั้นจะรักษาความสะอาดอย่างไรนะคะก็แนะนำว่ายังไงนะคะอยากให้ล้างภายนอกอยู่ดีไม่อยากให้สวนล้างเพราะว่าจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อไม่แนะนำให้สวนล้างช่องคลอดโดยไม่จำเป็นนะคะ ค่ะถึงแม้ว่าคุณผู้ชายจะใส่ถุงยางอนามัยขณะที่มีเพศสัมพันธ์ผ่าไฟแดงเนี่ยนะคะไม่ใช่นะคะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการรับรองว่าปลอดภัย 100% ค่ะเพราะว่าอะไรคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าการที่อวัยวะเพศเนี่ยสอดใส่และเสียดสีเสียดทานกันเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ได้นะคะเวลาที่ผู้หญิงคนนึงมีประจำเดือนนั้นนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เซนซิทีฟมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายนะคะก็จะติดเชื้อได้ง่ายปวดท้องเครียดและจริงๆต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ปวดท้องนะคะเพราะว่าช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยจะมีการหลั่งสารเขาเรียกว่าโพรสตาแกลนดินซึ่งทำให้คุณผู้หญิงปวดเมื่อยเนื้อตัวนะรวมถึงทางจิตใจอารมณ์ก็จะอ่อนไหวได้ง่ายสิวเซลนู่นนี่นั่นบวมน้ำดังนั้นค่ะดีที่สุดอย่าเพิ่งไปมีเพศสัมพันธ์กันตอนนี้เลยให้เธอสบายใจที่สุดดีกว่าแล้วคุณค่อยมีเพศสัมพันธ์กันจะได้ถึงจุดสุดยอดกันทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะหมอดาวและทีมงานจะช่วยกันพยายามหาคำตอบให้พวกเราค่ะ